สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาสอนการสร้างแพทเทิร์น คอปกเชิ้ตนะคะตัวนี้ลูกค้ามาตัดค่ะมีผ้ามาให้เรียบร้อยแล้วค่ะเราจะมาทำให้ดูเลยนะคะการสร้างแพทเทิร์นค่ะค่ะเราสร้างชิ้นหน้าชิ้นหลังเราได้แล้วนะคะเราตัดเลยค่ะ ตัดเส้นเลยค่ะ แล้วเราก็จะเอาชิ้นหลังกับชิ้นหน้าตรงไหล่นะคะเนี่ยค่ะไหล่ เรามาชนกันได้เลยนะคะ เราปรับไหล่เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ทำเกล็ดเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะเรามาติดก่อนค่ะ ค่ะการสร้างนะคะตัวนี้จะเป็นปกเชิ้ตธรรมดานะคะคอเข้าหนึ่งเซนค่ะคอหลังจุดเจ็ดนะคะคอหลังจุดเจ็ดค่ะคอหน้าตัวนี้จะเป็นคนตัวไม่ใหญ่มากนะคะลงหนึ่งเซนค่ะ ลงจากคอหนึ่งเซนนะคะค่ะพอได้เราวาดจะวาดคอแล้วเราวาดคอหลังก่อนนะคะคอหลังเราวาดมาที่จุดเจ็ดเนี่ยค่ะคอหน้าเราจะวาดกลมๆมาที่จุดหนึ่งเซนเนี่ยค่ะได้เลยนะคะหนึ่งเซนเนี่ยค่ะ เราได้คอแล้วนะเป็นคอปกเชิ้ตนะคะนี่เราวาดเลยจากจุดสองเซนครึ่งนะคะเรากระดุมหน้าสองเซนจุดห้าค่ะเซนติเมตรค่ะพอตัวนี้จะเป็นเกล็ดธรรมดานะคะ คอหักอกห่างเก้าเซนสิบแปดก็ได้เก้านะคะตรงนี้เก้า ก็ ออกสองเซนครึ่งค่ะเราตีเลยค่ะ ตีตรงมาเลยค่ะตัวนี้เอวเราตัวนี้จะเป็นเอววาดนะคะเนี่ยค่ะ เกล็ดเราเกล็ดหนึ่งเซนนะคะตัวนี้ที่ได้ เราวาดเกล็ดก่อนค่ะ ตรงจุดนี้แบ่งครึ่งเป็นห้าเซนค่ะตัวนี้เป็นเกล็ดธรรมดาค่ะเกล็ดธรรมดาตัวนี้จะเป็นเอวเว้านะคะเอวเว้า ตรงจุดนี้การสร้างเอวเว้าค่ะเราจะขึ้นตรงช่วงเอวนี่ห้าเซนนะคะห้าเซนชิ้นหน้าจะเป็นปกติธรรมดาค่ะเราจะตีเลยนะคะ ตีวาดโค้งมาเนี่ยค่ะจากชิ้นหน้าประมาณครึ่งหนึ่งนะคะที่เราได้นะคะจะวาดประมาณจนโค้งนี่ประมาณจากครึ่งตัวส่วนสะโพกที่เราได้อะค่ะ ช่วงเอวนะคะเดี๋ยวค่อยเรามาวาดช่วงเอวกันใหม่ค่ะเราดูชิ้นหลังเรามาวาดรักแร้กันด้วยค่ะ รักแร้ค่ะตัวนี้ เราบวกแปดแล้วนะคะเราลงสองเซนค่ะชิ้นหลังเราจะเป็นไหล่ธรรมดานะคะเราจะมาตรงจุดนี้เลยค่ะ ชิ้นหลังละการเผื่อนะคะจะมาสักจุดห้าค่ะจะได้หลังจะได้ไม่ล้างนะคะคือการบวกหลวมค่ะนี่เราก็วาดรักแร้ได้เลยนะคะค่ะ วาดรักแร้ได้เลยค่ะ ชิ้นหลังเอวเนี่ยค่ะเราจะเข้าหนึ่งเซนค่ะตรงนี้จะเป็นเกล็ดธรรมดานะคะไม่แน่นมากค่ะไม่ไม่เข้ารูปมากนะคะ ค่ะช่วงสะโพกเราขึ้นห้าเซนเหมือนกันนะคะแล้วเราช่วงจุดนี้ที่เราจะตีโค้งนะคะ เราแบ่งครึ่งจากจุดสะโพกได้เราจะลงจากจุดหลังประมาณเซนครึ่งนะคะจะได้ย้อยสวยค่ะนี่ค่ะเราวาดโค้งเลยนะคะแล้วตีโค้งมาเนี่ยเลยค่ะโค้งมาที่หลังนี่ได้ค่ะแล้วเกล็ดค่ะ เราแบ่งครึ่งค่ะจากจุดเอวตรงจุดนี้กับจุดนี้นะคะเราแบ่งครึ่งค่ะ แล้วเราก็ตีตรงเลยนะคะ ตีตรงจุดนี้ได้ห้าเซนค่ะ ห้าเซนเราจะขึ้นตรงนี้สองเซน เกล็ดหนึ่งเซนหนึ่งเซนค่ะ ตีค่ะ ตัวนี้จะเป็นเกล็ดธรรมดาเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะไม่มีคัดอกค่ะชิ้นหน้าเหมือนกันนะคะชิ้นหน้าเราจะวาดช่วงบ่านี้พอดีเลยนะคะเราวาดลงสองเซนค่ะที่เราได้รักแร้แล้วเราจะวาดโค้งเลยนะคะมาที่รักแร้นี่ ค่ะเอวเราได้แล้วเราตีเข้าหนึ่งเซนค่ะ เราจะวาดโค้งๆหน่อยนะคะนี่ค่ะตัวนี้จะเป็นเอวเว้านะคะเอวเว้าขึ้นแล้วก็เป็นเกล็ดธรรมดาแล้วเราจะมามาสร้างคอให้ดูนะคะเป็นปกเชิ้ตค่ะ เราจะวัดคอก่อนนะเอาสายวัดมาวัดเลยค่ะเราตั้งสายวัดขึ้นเราก็วัดโค้งตามนี้เลยนะคะ ว่าได้คอเท่าไหร่ค่ะคอตัวนี้รอบคอ รอบคอ ยี่สิบสองเซนติเมตรนะคะยี่สิบสองเซนค่ะเราก็จะมาสร้างกันเลยนะคะตัวนี้เราได้ก่อนเราวางไว้ก่อนนะคะเราจะมาสร้างคอปกเชิ้ตเลยค่ะการสร้างคอปกเชิ้ตเราตีฐานตรงเลยนะคะ แล้วตั้งฉากขึ้นค่ะ ตัวนี้ที่เราวัดมารอบคอยี่สิบสองเซนนะคะ ยี่สิบสองเซนเราก็วัดเลยค่ะจากจุดเส้นตั้งฉากขึ้นมายี่สิบสองเซนนะคะยี่สิบสองเราจะลบจุดห้าด้วยค่ะเพราะการวาดขึ้นจะบางทีมันก็จะ จะยาวกว่าตัวจริงที่ที่เราได้นะคะเราก็วาดขึ้นนะคะเราจะแบ่งสามนะคะเนี่ยค่ะแบ่งสาม ยี่สิบสองเซนเราก็แบ่งสามเลยค่ะ แบ่งสามช่วงเลยนะคะเราแบ่งแล้วเราตีขึ้นตรงจุดนี้หนึ่งเซนค่ะแล้วเราก็จะขึ้นเนี่ยค่ะเราวาดโค้งจากหนึ่งเซนมาตรงจุดนี้ค่ะจุดแรกที่เราได้ เนี่ยค่ะเราตีโค้งมาเลยค่ะตีโค้งมาคอใหญ่นะคะสามเซนตลอดแนวเลยนะคะสามเซน คอฐานล่างค่ะ เราตีตรงเลยค่ะตีตรงมา เราจะเข้าตรงจุดนี้สองเซนครึ่ง แล้วถ้าตัวปกนี้เราจะ ถ้าเราจะเอาแค่เป็นเส้นตั้งฉากเราก็จะได้เลยค่ะตัวนี้ถ้าไม่เอาโค้งนะคะเราจะตีตรงนี้นะคะเป็นคอปกแบบนี้เลยค่ะ ตรงจุดนี้เราตีตรงเลยนะคะชิ้นชิ้นหน้าเป็นปกหน้าค่ะ ชิ้นหลังเราโด่งขึ้นตรงนี้หนึ่งเซน เราก็จะวาดตีมาเลยนะคะตัวนี้โค้งมาตรงจุดข้างหน้านี่ค่ะจุดข้างหน้าคอหลังสี่เซนค่ะ ปกหน้าหกเซนนะคะหกเซน เราจะยื่นเราจุดไว้เลยค่ะเราจะยื่นประมาณเซนครึ่งนะคะจากชิ้นหน้าพอเราได้แล้วค่ะเราตีตรงให้เฉียงมาเลยค่ะเป็นแหลมคอปกนะคะเราจะวาดตรงจุดนี้มาถึงจุดหน้าเลยนะคะเราจะตีช้อนช้อนแอนมาเลยค่ะตรงจุดนี้ค่ะนี่จะเป็นคอปก ตรงนี้สันทบนะคะ สันทบผ้า นี่ค่ะก็จะได้เป็นคอปกแล้วนะคะตรงนี้เข้าสองเซนครึ่งนะคะ สองเซนครึ่งนี่ค่ะนี่คือเป็นปกเชิ้ตที่เราได้แล้วนะคะปกเชิ้ต นี่ค่ะปกเชิ้ตที่เราได้ค่ะติดตามการทำได้ต่อไปนะคะ